มองทำไม
เออคือว่าเมื่อวาน
แล้วนี่หัวหน้าไล่ออกยัง
เออยังครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
ที่ฉันถามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นห่วงหรอกนะ อย่าสำคัญตัวผิดสิ
อ๋อครับเอองั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ อะไรวะ เออคุณครับ ตรงนี้จอดไม่ได้นะครับ เป็นที่ของพนักงานบริษัทนะครับ
ก็ฉันเนี่ยแหละพนักงานบริษัท และที่จอดรถตรงเนี้ยบริษัทก็จัดให้ฉันโดยเฉพาะ
อ๋อ เหรอครับ
แล้วนายไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใคร กล้าดีไงมาสั่งห้ามนู่นห้ามนี่ ลุงชมไปไหนเนี่ย
เออคือลุงชมแกป่วยอะครับ ผมเลยต้องมาทำงานแทน ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมเพิ่งมาทำวันแรกครับ
อ๋อ ยามใหม่ นี่อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ ถ้าไม่รู้ก็หัดถามก่อนสิ ไม่ใช่มาชี้นิ้ววางก้ามใหญ่กับฉัน นี่ทำงานเป็นหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้ไม่น่าจะอยู่ได้นานหรอกนะ
มาทำงานวันแรกก็โดนด่าซะแล้ว
เป็นอะไรนะฟ้า อารมณ์ไม่ดีตั้งแต่เช้าเลยนะ
ก็ยามคนใหม่นะสิ
เฮ้ย นี่แกก็โดนเหมือนกันเหรอ เมื่อเช้าน่ะ ฉันมาไขกุญแจเข้าออฟฟิศ มันก็มาด้อมๆมองๆ เหมือนฉันทำอะไรผิด เนี่ย พอฉันไขประตูเข้ามา ถึงจะยอมเชื่อว่าฉันเป็นพนักงานออฟฟิศนี้จริง
หรอ สอดรู้สอดเห็นไม่เข้าเรื่องจริงๆเลย
ๆเออฉันก็ว่าท่าทางมันไม่ค่อยน่าไว้ใจอ่ะ อุ๊ย เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันตกใจหมด
ก็เข้ามาสักพักแล้วครับ
เข้ามาทำไม หน้าที่นายอยู่ข้างนอกไม่ใช่หรอ
คือมีพัสดุมาส่งให้นะครับ
เอาวางไว้นั่นแหละ
เออคือเมื่อเช้า มีมอ
เอ้า ยืนอยู่ได้ วางเสร็จแล้วก็ไปสิ แปลกคน
อืม ฉันว่ามันก็ยังไงยังไงอยู่นะแก
อะไรอ่ะ หมายความว่าไง
ฉันว่าเขาน่ะชอบแกปะวะ เห็นจ้องแกไม่หยุดเลย ยังมาชวนคุยอีกเนี่ย
พอเลยหยุดพูด ฉันไม่ชอบให้พูดแบบนี้เข้าใจไหม
จ้าจ้า แค่แซวน่ะ อุ๊ย วันนี้จะไปกินอะไรดีอ่ะ
เออกินอะไรอ่ะ
หิวมากเลย
เออ จะกลับกันแล้วเหรอครับ
ก็เลิกงานแล้วจะให้อยู่ทำไมล่ะถามอะไรก็ไม่รู้
ครับ เอ่อ คุณฟ้า คือ
อะไรอีกอ่ะ
เอ่อ ช่วงนี้คุณฟ้าขับรถระวังระวังหน่อยนะครับ
ฉันรู้แล้วนะ ไปเถอะแกไปเถอะ
นี่แกเห็นตายามนั่นไหม
เห็นอะไรอะแก
ฉันว่าเขาอ่ะดูเป็นห่วงเป็นใยแกจริงๆด้วย
พอไม่ต้องพูดขยะแขยงขึ้นรถ
เดี๋ยว แกเป็นใคร มาด้อมๆมองๆที่นี่หลายหนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย อยากตายมากใช่ไหม เฮ้ย
โอ้
นี่หยดไอ้ยามคนใหม่มันลาออกไปแล้วเหรอเมื่อเช้าฉันไม่เห็นหน้ามันเลย
โอ๊ยออกเอิกอะไรกันแกเมื่อวานบริษัทเราอ่ะมีโจรขึ้นตอนเนี้ยหัวหน้ากำลังเรียกคุยแล้วก็เช็คกล้องวงจรปิดด้วยนะไม่แน่อะเขาอาจจะโดนไล่ออกก็ได้นะแก
ใช่เหรอแก โห เดี๋ยวฉันไปชงกาแฟแป๊บนึงนะ มองทำไม
เออ คือว่าเมื่อวาน
<laughs> ทำไมจะอวดว่าสู้กับขโมยงั้นสิ
อ่ะคือ
ไม่ใช่ว่าเมาแล้วไปล้มชนนั่นชนนี่เอาเหรอ แล้วนี่หัวหน้าไล่ออกยัง
เอ่อ ยังครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
ที่ฉันถามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นห่วงหรอกนะอย่าสำคัญตัวผิดสิ
อ๋อ ครับ เออ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
อ้าวเจ็บขนาดนี้ยังไม่ได้ไปหาหมออีกเหรอคะ
ครับ พอดีผมกลัวว่าคนร้ายมันจะย้อนกลับมานะครับ ผมก็เลยเฝ้าไว้ทั้งคืน
จะไปไหนก็ไปเร็วๆสิ
งั้นผมขอตัวนะครับ
ขโมยมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่นะหยดขโมยกับยามคนนี้อาจจะเป็นพวกเดียวกันก็ได้ โอ๊ย หัวหน้านะหัวหน้า จะให้เคลียร์งานภายในสองวัน ฉันจะทำทันไหมเนี่ย
โห ทำไมมันเยอะจังอ่ะ งั้นแกก็อยู่ทำโอทีสิ เดี๋ยวฉันอยู่ช่วย แต่ฉันอยู่ดึกเป็นเพื่อนแกมากไม่ได้นะ พรุ่งนี้เช้าฉันต้องพาแม่ไปหาหมอนะ
ขอบใจมากนะแก ฉันต้องโต้รุ่งแน่เลยว่ะ
เออ นี่ ฉันว่าแกเอางานกลับไปทำที่บ้านไม่ดีกว่าเหรอ จะได้ไม่ต้องอยู่ดึกดึกดื่นดื่นๆน่ะ
แต่ทำที่นี่มันก็สะดวกกว่านะแก เอกสารโปรเจกต์อะไรก็อยู่ที่นี่หมดเลย ฉันขี้เกียจหอบกลับบ้านอ่ะ
แล้วแกไม่กลัวเหรอ ถ้าฉันต้องกลับก่อนแล้วแกมานั่งอยู่ดึกๆคนเดียวเนี่ย
อย่าพูดอย่างนี้สิ ฉันยิ่งกลัวผีอยู่ด้วย
ฉันไม่ได้หมายถึงผี ฉันหมายถึงคนต่างหาก วันก่อนบริษัทเราเพิ่งมีโจรขึ้นไปเองนะ
ก็ให้มันมาสิ
แกไม่กลัวเหรอ
หึฉันเรียนมวยมา
นี่แกพูดจริงปะเนี่ย
อย่าพูดมากเลยแก รีบช่วยฉันปั่นงานเร็วเข้า
เฮ้ย สองทุ่มแล้วอะเดี๋ยวฉันต้องรีบกลับก่อนนะ ฉันกลัววินที่บ้านฉันหมดก่อน
อืม แกรีบกลับเถอะ ขอบใจมากนะโยด
แต่งานแกเหลืออีกโคตรเยอะเลยนะ จะทำทันเหรอ
ไม่เป็นไร หัวหน้าให้เวลาสองวันยังพอมีเวลาเหลือ
งั้นฉันกลับก่อนนะ
บ๊ายบายนะแก
กลับก่อนนะ
กลับดีๆ
อ้าวคุณหยดจะกลับแล้วเหรอครับ อ่าแล้วคุณฟ้าล่ะครับ
พอดีฟ้าเขาต้องอยู่เคลียร์งานนะคะ แล้วคุณล่ะคะ ยังไม่กลับเหรอ
พอดีผมเห็นไฟในบริษัทยังเปิดอยู่ก็เลยว่าจะรอให้คนกลับหมดก่อนนะครับ
โอ๊ยไม่ต้องหรอกค่ะ คืนนี้ท่าทางเขาจะอยู่โต้รุ่งน่ะ
อืม งั้นผมรอให้คุณฟ้าเสร็จงานก่อนดีกว่าครับ
ว่าก็ว่าเถอะนะ ฉันถามจริง นายคิดอะไรกับเพื่อนฉันหรือเปล่า
เออเปล่านะครับผมไม่ได้คิดอะไรจริง
ก็ฉันเห็นเธอน่ะชอบมองเพื่อนฉันตลอด
ๆเออไม่ครับผมไม่ได้คิดแบบนั้น
แล้ววันก่อนที่บอกว่ามีโจรขึ้นบริษัท แน่ใจนะว่าไม่ใช่พวกเดียวกับนายน่ะ
ครับผมไม่ทำแบบนั้นหรอกครับผมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถ้าหากผมไปเป็นโจรซะเองคงเสียชื่อลุงผมที่ฝากผมเข้าทำงานที่นี่
ให้มันจริงนะ และถ้าเพื่อนของฉันเป็นอะไรไป นายคือผู้ต้องสงสัยคนแรกที่ฉันจะนึกถึง
ครับผมผมเข้าใจแล้วครับ
โอ้ยง่วงไม่ไหวแล้ว ทำไงดีเนี่ย
เอาไงดีวะเรา ไปห้องน้ำก่อนแล้วกัน
พรุ่งนี้ค่อยมาทำงานแต่เช้าดีกว่า ง่วงแบบนี้อยู่ไปก็ทำไม่ได้ โอ๊ย เฮ้ย ยางแบนได้ไงวะ อะไรวะเนี่ย
ใครยังชั่ว เอ้า ปิดไฟหมดแล้ว แล้วคุณฟ้าล่ะ
โอ๊ย
ไงนางฟ้า
ไอ้อาร์ต
แกคิดว่ายายที่อยู่แล้วจะหนีผัวคนนี้พ้นเหรอ
ไอ้บ้า เลิกกันแล้วจะมายุ่งกันทำไม
มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก ไป กลับไปกับฉัน
เฮ้ย ไม่ไป
ไป โอ๊ยโอ๊ย หืมนางนี่ ไอยามกระจอก วันก่อนโดนไปไม่เข็ดหรือไง อยากตายนักเหรอ
อ๋อ ไอคนวันนั้นคือแกนี่เอง ฉันเห็นแกตามคุณฟ้ามาหลายวันแล้ว ส่วนลมยางเนี่ยแกก็เป็นคนปล่อยใช่ไหม
ใช่ แล้วจะทำไม
เออ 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 เออ
โอ๊ย โอ๊ย นางฟ้า อืม
พอแล้วคุณ แจ้งตำรวจเถอะ คุณยิ่งบาดเจ็บอยู่ เดี๋ยวตรงนี้ให้ตำรวจเขาจัดการเถอะ
ครับ อ้าว คุณฟ้าสวัสดีครับ
เออ ฉันต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยฉันไว้
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างผมอยู่แล้วครับ
ที่ผ่านมาฉันนึกว่าคุณเป็นโรคจิตซะอีก
ผมเนี่ยนะ คือจริงๆอ่ะ ผมจะบอกคุณว่าไอ้หมอเนี่ยมันตามคุณหลายวันแล้ว แต่คุณก็ไม่ชอบหน้าผม เวลาผมจะพูดทีไรอ่ะ คุณก็ไล่ผมไปไกลตลอดเลย
ขอโทษ ฉันนี่มันแย่จริงๆ นายทำให้ฉันรู้ว่าคนเรามองกันแค่ภายนอกไม่ได้ ยังไงฉันก็ขอโทษนายจริงๆนะ ที่ฉันมองนายในแง่ร้าย
ไม่เป็นไรครับ แค่คุณเข้าใจคนที่ทำอาชีพเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบบผมก็พอแล้ว